ได้อยู่ค่ะรูด2แอปเบล แอปเบล2แอปเบลนะ
ดังดังข้างในมาดูดีดงนะดี
รัฐบาลไทยลงพรุ่งนี้จ้า
ลงตรงเต้นดูดีดงแล้วไม่เห็นหน้าบนอะไร
อ่ะกรีดกันเข้ามา
พวกเด็กผมมาเต้นดูดีดงนะดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรง
กล่องสุ่ม199รหัส98นะคะใครอยากได้กล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์เป็นกล่องสุ่มเครื่องรางของขลัง
สไตล์
กล่องละ199นะคะส่งฟรี
แทนหรือบ่แม่นสีดำทำงานประจำนะครับเจ๊สติ
กล่องละ199รหัส98ค่ะ
ถึงใจเจ้าอายยกให้
ใส่รหัสมาได้นะจ๊ะ
เป็นเซฟ ปีปีเพราะว่าคนดีไอ้นั้นชื่อใจ
ออกอะไรออก2099ค่ะเข้าฟัน2จ้า
โอ้ยแล้วน้อง
เฮ้ยทำไมชอบ
เป็นพ่อได้มา Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้องพร้อมกันหอมดังดังข้างในว่าดูดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นมาตรงอารมณ์ตรงลงตรงอารมณ์ดูดีดงไปเห็นหน้ามนแต่ละเพื่อละมงอาเทงพกเทง
พูดถึงกล่องสุ่มขอคนไม่ดราม่า นะคะ กล่องละ199ขอคนไม่ดราม่าไม่ได้ทอง ไม่ดราม่านะคะ เข้าใจว่าสุ่มนะ เข้าใจคำว่าสุ่มนะคะกล่องสุ่มกล่องละ199 บาทจัดส่งฟรีรหัส98ค่ะ โอ้ยรอดตายรอดไปอีกหนึ่งมือแล้ว วันที่แล้วให้5ออก5อะไรนะ56เนาะ วันนี้ให้2ออก20นะคะ มาตัวรูดสนั่นเหมือนกันจริงๆแล้วเขาก็เล่นรูดกันทั้งนั้นแหละจ้ะแม่ นะคะโหเพราะว่าหนูให้เลขหนูพูดตามตรงว่าหนูให้เลขน้อยมากนะ ขนส่งอะไรแม่ JNT ค่ะ I just wanna ขอรัฐบาลไทยค่ะจะให้วันนี้หรือยังไม่มาหรอคะแจ้งแล้วนะคะว่ารัฐบาลไทยลงให้ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่13เวลาเที่ยงนะคะ พัสดุได้รับแล้วค่ะพระพิฆเนศสวยมากนะคะ ยังไม่ได้ เก็บเงินปลายทางได้ไหมอยากได้ร้านหนูไม่มีปลายทางนะบัญชีบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888นะคะ ก็มากรีดก็แล้วก็มาดีใจ นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกวันนี้หุ้นมันไหล1ไหล2เยอะมาก โอนเงินราคา120 บาทแผ่นทองท้าวเวสสุวรรณยังไม่มีการติดต่อได้มาเลยค่ะ ทักเพจมาเลยนะคะคุณพี่ เดี๋ยวหนูเช็คให้ดูแป๊บหนึ่ง หายไปแล้ว ทักเพจมานะคะเราจะได้เช็คให้ เอา จิ้มไม่ได้อ่ะ ได้ไหม ได้อยู่เนาะบนออก099ล่างออก20นะ โอนแล้วกดบันทึกสลิปไม่ได้ต้องทำไงฮะโอนแล้วกดบันทึกไม่ได้ค่ะแม่ ได้ที่ยังแม่กำลัง เลยโลก กล่องสุ่ม99ไอ้กล่องสุ่ม199 บาทจัดส่งฟรีเป็นกล่องสุ่มเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะคะใครที่ไม่ได้ทองอย่าดราม่าเพราะว่า คนไม่โอนเยอะมากเลยอ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเอฟกันมาสารพัดมากมายทำไมไม่โอนกันรหัส98อย่าเอฟเล่นนะคะ ปลอมเยอะมากค่ะเจ๊วางเลขกันให้พรึบพับเลยค่ะแม่ค้าลอตเตอรี่ยังไม่ได้วางเลยค่ะ แกมันอยู่ในเต็ดด้วยซับๆนะฮะ นะฮะ โอเค ได้ทองต้องสุ่ม599ค่ะก็ไม่เสมอไป
มันดี มันดีได้แล้วช่วยกันบาท195 บาท
ได้อยู่ค่ะวิ่ง2ได้หมดเลยนะ2มาคลุมหมดเลยนะวันนี้ จะบนหรือจะล่าง หรือจะ6ตัวอะไรของเขานะได้หมดแล้วเธอจ๋า เดี๋ยวอีหายถูกหวยปะเนี่ย
239
ฮัลโหลถูกบ้างเป้า แต่ออกเบิ้ลไม่น่าเบิ้ลเนาะน่าจะออก29สวยมากเลย มัน ใช่ ไอ้6ซ่องก็ไปนะสุดนู้นเลย อะไรนะ คนทุกเยอะรุดซ่อง
7 0 0 6ที่ทำได้ที่
โอเค อะไรนะ อ่ะ หมด เมดดากเลยจ้า สาธุเจ้าค่ะ สาธุเด้อ บอกว่าเมดดากอ่ะดิคอยขอสาธุเด้อ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วล่ะค่ะ นะคะ กรีดอะไร นะคะ กรีดอะไรไม่รู้นะอยากกรีดทำไมหรอ สายรูดถูกตลอดอ้าวคุณพี่ถูกเหรอคะ เขายังบอกเลยว่าหมดดากหนูก็งงนะคะ ไม่ได้นะไม่ได้มันไม่มีกำลังใจ นะฮะไม่เอาไม่น่ารักเลยอย่าพูดแบบนี้สิ ไม่เอานะไม่น่ารักเลย ไม่เอานะไม่เอาอย่าพูดแบบนั้นสิใจคอไม่ดีเลย เราก็ไม่รู้เนาะ ก็ทำกันสุดความสามารถกันทุกคนแหละคนให้เลขอะ ให้ยังไงก็ไม่รู้จะถูกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ แต่เราก็คิดว่าเราก็เจ๋งแล้วนะ เราก็คิดว่าเราก็เจ๋งแล้วนะ เราก็คิดว่าเราก็ให้เลข แบบขาดอะนะ เราก็ไม่รู้เนาะ ว่าเขาเล่นยังไงกัน เราคิดว่าเราให้แบบนี้เราให้ขาดแล้วนะตัวเลขเนี่ย ลาวพัฒนา2ตัวเดียว เราคิดว่าเราให้เลขขาดและเราให้เลขแบบชัดเจนมากๆแล้วนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะทำยังไง ให้เลขขาดมากแล้วนะ คนที่ไม่ถูกไม่เขาไม่มีบุญค่ะเจ๊กรรมเยอะ อย่าไปว่างั้นสิ ไม่น่ารักเลยอ่ะโอเคนะคะ ปิดไลฟ์เด้อใครได้ก็ดีใจด้วยนะคะ อ่ะลาแล้วสวัสดีค่ะเมื่อวันจันทร์วิ่ง5ยังตามเจ๊เลยวันนี้วิ่ง2ก็ใช่ไงอ่ะโอเคก็ถูกรูด ถูกรูด2 บาท 1เห็นไหมก็น่ารักจะตาย อ่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ